ครับกับสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับพอดีอาจารย์กำลังจะเข้าสำนักวันนี้ ลูกศิษย์จ้างคณะกลองยาวมาแก้บนมาแห่ที่สำนักอน็อตตี้นะครับเนาะอาจารย์ก็เลยจะเข้าไปต้อนรับเมื่อวานอาจารย์รับแขกไปมีอาการเวียนหัวไปวันนี้ก็ได้เลิกวันนี้ไม่มีลาวนะเขาบอกว่าลาวหยุดนะครับอืมใช่ไหมอาจารย์ก็เลยจะให้แนวทางฮานอยไว้ก่อน ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับน้องก็สวัสดีปีใหม่ครับ ก็ขออวยพรให้ลูกศิษย์นะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาอ่ะพนมมือขึ้นมานะครับขอให้ร่ำรวยการงานก็ดีการเงินก็ดีสุขภาพร่างกายนี่ให้ดีที่สุดในปีนี้เลยให้แข็งแรง ให้เจอแต่คนดีๆสิ่งดีๆเจ้านายดีผู้คนที่เข้ามาหาก็เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีไม่คิดร้ายต่อเรานะครับมีคนรักคนเมตตาใครที่ มีหนี้นะครับก็ขอให้หมดหนี้ใครที่มีคนเป็นหนี้ก็ขอให้คนคนนั้นเอาหนี้มาใช้ให้หมดนะครับเนาะโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีมีในครอบครัวมีแต่ความสุขรักกันลูกก็ดีสามีก็ดีภรรยาก็ดีนะครับเนาะครอบครัวที่ดีนะครับญาติพี่น้องดีนะครับก็อวยพรให้สาธุนะครับปีใหม่นี้เดี๋ยวอาจารย์จัดสามตัวให้เดี๋ยววันนี้เราเอาฮานอยกันก่อนครับ กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับเนาะ วันนี้นอยนะครับอาจารย์ขอลงเป็นคลิปยาวลาวไม่มีนะครับเห็นประกาศออกมา นอยวันนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสองเป็นเรื่องสมมุตินะครับ สอง สองแปด สองห้า ห้าแปด สองหกฟังอีกครั้งสองแปด สองห้า ห้าแปดแล้วก็สองหกสามตัวมีสองห้าแปด กับสองห้าหกครับสองห้าแปดกับสองห้าหกมีแค่นี้สองเม็ดเท่านั้นเพราะว่า อ่าไม่มีลาวนะครับไม่มีลาวอุ้ยเจ็บหน้าอกอีกแล้วไม่รู้เป็นอะไรเลยเมื่อวานนี้ก็เวียนหัวทั้งวันแล้วก็ไปฝืนรับลูกศิษย์จนหมดวันนี้ก็สภาพร่างกายก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เมื่อกี้มีเจ็บหน้าอกนิดนึงนะครับอ่ะโอเคขอบคุณทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็สวัสดีปีใหม่อย่าลืมสวัสดีปีใหม่อาจารย์ด้วยนะครับเนาะเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆในปีนี้นะครับวันนี้ถูกน้อยสามตัวส่วนรัฐบาลไทยอาจารย์จะไล่ฟันให้ลงในนี้คลิปนะครับน้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยสวัสดีครับ